สวัสดีครับ ผมนัทนะครับผมจากช่อง Number9Option นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาบอกเทคนิคลับที่ใช้เทรดบน iqoption ครับ ผมบอกเลยว่าผมเทรดในตลาดนี้เนี่ยมาประมาณ 7 ปีบวกแล้วเนาะผมก็ลงคลิปในช่อง YouTube เนี่ยมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ ผมเลยลองไปดูคลิปเก่าๆดูนะผมว่าขาดตกบกพร่องตรงไหนบ้าง ก็มีค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ผมเลยมาแก้ไขเป็นคลิปนี้ครับ คลิปนี้บอกเลยว่าสั้นกระชับเข้าใจง่ายครับ ใครดูแล้วเนี่ยแล้วไปฝึกตามทำกำไรได้อย่างแน่นอนครับ อย่างคลิปนี้เนี่ยผมใช้เวลาเทรดแค่ 8 นาทีครับ ฟาดกำไรไป 500 บาท ก็ถือว่าเป็นกำไรที่ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะครับผมประมาณนี้เนาะ แล้วถ้าใครมาดูคลิปนี้ครั้งแรกนะครับผมหรือดูช่อง NO9 ครั้งแรกเนี่ยแนะนำให้กดติดตามไว้เลยครับ ผมและโคคอปเตอร์ก็จะลงคลิปดีๆแบบนี้เนี่ยทุกวันพุธเลยนะครับ มาครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปเทรดจริงเนี่ยเรามาดูวิธีการตั้งค่ากันก่อนดีกว่าครับ การตั้งค่าเนี่ยเราจะตั้งค่าได้ทุกโบรกเกอร์เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น iqoption quotex หรือ olymptrade เนี่ยเราสามารถตั้งค่ากราฟตามนี้ได้เลยนะครับหรือใครใช้โบรกเกอร์อื่นก็ตั้งค่าตามนี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยถ้าใครยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับสามารถสมัครลิงก์ใต้คลิปอยู่นี้ได้เลยครับก็จะมีทั้งหมด3โบรกเกอร์เช่นกันครับ iqoption quotex แล้วก็ olymptrade ครับ ก็ทั้ง3โบรกเกอร์นี้เนี่ยถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับบางโบรกเกอร์ก็จะให้ดาวน์โหลดแอปนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็น PC เนี่ยมันก็จะให้ใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านได้เลย เมื่อกรอกเสร็จปุ๊บมันก็จะให้เข้าไปสู่หน้าต่างการเทรดให้เราลองใช้บัญชีทดลองการเทรดกันก่อนนะครับถ้าเราถูกใจเนี่ยค่อยฝากเงินไปได้เลยนะครับมีทุกธนาคารไทยเลยนะครับโอเคครับมาเริ่มวิธีการตั้งค่ากันเลยดีกว่า วิธีการตั้งค่าก็ง่ายๆครับเราจะตั้งค่ากราฟเนี่ยจากรูปแบบเส้นใช่ไหมครับเราจะตั้งค่าเป็นรูปแบบแท่งเทียนครับ แล้วก็ time frame เนี่ยเราจะตั้งค่าไปที่ 1 นาทีครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราไปที่ตัวชี้วัดด้านล่างสุดครับ ตัวชี้วัดเนี่ยเราจะตั้งค่าไปที่ moving average ครับแล้วก็ไปที่เส้นค่าเฉลี่ย เป็นค่า 5 นะครับผมค่าเนี้ยตามปกติเลย SMA นะครับผมสีตามใจชอบ โอเค เราก็จะได้หน้าตากราฟประมาณนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเทรดเลยดีกว่าครับว่าการเทรดเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยดูคลิปเทรดไปก่อนนะครับผมว่าการเข้าเทรดเนี่ยเข้ายังไงนะครับ แล้วก็สถานการณ์จริงเนี่ยเราจะเข้ายังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ทีหลังนะครับผมไปดูกันเลยครับ มาครับผมแล้วก็มาเริ่มที่ออเดอร์แรกกันเลยครับออเดอร์นี้เนี่ยผมกดขึ้นนะครับผมเนื่องจากอะไรไปดูตัวนี้เลยครับผมจะไล่ตามลำดับการเทรดเลยนะครับอันดับแรกเนี่ยชนแนวรับครับตอนแรกเนี่ยเราต้องหาก่อนเลยว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเทรนอะไรเป็นแนวอะไรแนวรับแนวต้านนะครับผมเมื่อเราได้แนวรับแล้วเนี่ยเราจะเทรดขึ้นนะครับผมแล้วแนวรับมันมาได้ยังไงครับมาดูตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยกราฟลงมาชนรอบแรกเราไม่ได้คิดอะไรครับปล่อยไปก่อน ปล่อยมันกลับขึ้นไป แล้วลงมาชนอีกรอบเนี่ยสังเกตว่ากราฟเนี่ยหยุดตรงนี้พอดี เมื่อกราฟหยุดตรงนี้พอดีเราเลยมองว่าตรงนี้เนี่ยเป็นแนวรับ เป็นแนวรับเท่ากับกดขึ้นถูกไหมครับ เป็นแนวรับเท่ากับกดขึ้น แต่เรายังจะไม่กดขึ้นครับ เราต้องกรองว่าเอ้ย เราต้องรออะไรบ้างนะครับผม ขั้นตอนต่อไปคือรอกราฟหมดแรง ตรงนี้เนี่ยกราฟหมดแรงแล้วครับ โดจิเนี่ยมันจะบ่งบอกได้2อย่างก็คือกราฟหมดแรง กับกราฟจะลงไปต่อ แต่ตรงนี้เนี่ยโดจิอยู่ตรงแนวรับพอดี ผมเลยมองว่ากราฟเนี่ยมันน่าจะไปต่อนะ แต่มันยังไม่สุดครับ เราต้องหาตัวกรองเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็คือ เส้น SMA 5เส้นสีเหลืองนี่แหละครับ รอกราฟห่างเส้น SMA 5ถ้ากราฟห่างเส้น SMA 5 เมื่อไหร่ปุ๊บกราฟมักจะกลับเข้าหาเส้นแบบไหนไปดูตรงนี้ ตรงนี้ครับผมกราฟเข้าห่างเส้นปุ๊บใช่ไหมครับห่างเส้นปุ๊บกราฟกลับไปหาเส้น ตรงนี้กราฟห่างเส้นกลับเข้าไปหาเส้น ตรงนี้ก็ห่างเส้นแล้วใช่ไหมครับกลับเข้าไปหาเส้นอย่างแน่นอนเรามีตัวกรอง3ตัวละ เราก็สามารถกดขึ้นได้เลย ประมาณนี้ครับผมไปดูคลิปกันต่อได้เลยครับ มาต่อออเดอร์ที่2กันเลยครับออเดอร์นี้เนี่ยผมกดขึ้นนะครับผมเนื่องจากว่าอะไรมาดูตรงนี้เลยครับตรงนี้เนี่ยผมจะไล่ตามระดับการเทรดเหมือนเดิมครับก็คือว่าอันดับแรกเนี่ยชนแนวรับแนวรับมันมาได้ยังไงครับมาดูตรงนี้เนี่ยกราฟลงมาชนรอบแรกนะครับผมเราก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะกลับขึ้นไปใหม่ แล้วกลับลงมาชนอีกรอบหนึ่งแล้วกราฟเนี่ยมีการพุ่งขึ้นมาแล้วนะครับกราฟขึ้นมาแล้วเนี่ยแปลว่ากราฟเนี่ยมีแรงซื้อเข้ามาแล้วนะครับเราก็สามารถกดขึ้นได้เลยใช่ไหมครับแต่เราต้องรอตัวกรองเพิ่มมาอีกก็คือว่า เราต้องรอ PA หรือ Price Action นะครับผมว่าเป็นรูปแบบอะไรนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นรูปแบบค้อนครับถ้าใครงงว่ารูปแบบค้อนรูปแบบกลืนกินรูปแบบอะไรต่างๆเนี่ยคืออะไรนะครับผม บนนี้ผมจะปักไว้ให้นะครับผมโอเค ก็ตรงนี้นะผมเป็นรูปแบบค้อนแล้วใช่ไหมครับแล้วตรงนี้ก็เป็นค้อนเหมือนกัน พอนี้เกิดค้อนปุ๊บเด้งกลับขึ้นไป ตรงนี้เป็นค้อนปุ๊บเด้งกลับขึ้นไปเรามองว่าตรงนี้เนี่ยมีแรงซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเราจะกดขึ้นเลยไหมกดขึ้นเลยก็ได้ครับแต่ผมจะรอเส้น SMA 5 ก่อน เรารอกราฟอยู่บนเส้น SMA 5 ครับ ตอนนี้กราฟอยู่บนเส้นเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถกดขึ้นได้เลย ประมาณนี้ครับผม มาต่อออเดอร์ที่ 3 ก็ได้เลยครับ ออเดอร์นี้เนี่ยก็จะครบ 500 บาทแล้วเนาะ ตรงนี้นะครับผมลักษณะเนี่ยเป็นเทรนขาลงชัดเจนครับ จุดสูงสุดเนี่ยต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ เรามองว่ากราฟเนี่ยเป็นเทรนขาลง เมื่อเป็นเทรนขาลงแล้วเราต้องกด ลงครับ เมื่อเราจะกดลงนะครับผม เราจะกดลงทันทีก็ไม่ได้ครับ เราต้องมีตัวกรองเพิ่มมา ตรงนี้เนี่ยเป็น PA กลืนกินครับ PA กลืนกินที่แนวนะครับ เมื่อชนแนวปุ๊บกราฟจะเป็นแท่งแดงเนี่ยเราก็จะลงมาข้างที่จะเยอะเห็นไหมครับชนปุ๊บแท่งแดงลงมาเยอะชนปุ๊บแท่งแดงลงมาเยอะ เราเลยมองว่ากราฟเนี่ยมีแรงขายเข้ามากระทำครับ เราขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะรอกราฟเนี่ยอยู่ใต้เส้น SMA 5 ครบกราฟอยู่ใต้เส้นเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถกดลงได้เลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราได้แท่งนี้นะครับจะดีมากเลยนะผมแต่ผมเข้าไม่ทันนะครับโอเคเราไปดูคลิปกันต่อว่าจะชนะหรือเปล่า โอเคครับผมวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เนาะ3ไม้นะผมก็ถ้าใครอยากจะศึกษาด้วยตัวเองเนี่ยในช่องของผมเนี่ยเพียบเลยนะผมและโคคอปเตอร์เนี่ยลงไว้เพียบเลยเป็นหลักหลายร้อยคลิปเลยครับแต่ถ้าใครอยากจะเรียนแบบทางลัดนะครับผมแนะนำให้ทักไลน์ @number9option มาได้เลยครับมาสอบถามได้เลยผมว่าคอร์สในเดือนนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับส่วนลดเท่าไหร่นะครับผมแต่ละเดือนเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับผมลองทักมาสอบถามดูได้เลยนะครับผมรายละเอียดคอร์สนะผมเดี๋ยวผมจะบอกให้สั้นๆนะครับผมคอร์สเนี่ยก็จะเรียนแบบชั้น3เลเวลครับเลเวล1เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของพื้นฐานต่างๆนะครับผมเลเวลที่2เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ trend line แนวรับแนวต้านต่างๆนะครับผมส่วนเลเวลที่3เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ Indicator SMA5 Price Action นะครับผมก็ดูตามในรูปนี้ได้เลยเนาะ ก็เมื่อผ่านทั้ง3เลเวลแล้วเนี่ยก็จะมีแบบทดสอบให้ทำด้วยนะครับถ้าทำผ่านทั้ง3เลเวลแล้วเนี่ยทางแอดมินก็จะส่งคุณไปยังกลุ่ม VIP Signal ครับก็คือฝึกเทรดไปพร้อมๆกับผมเนาะผมก็จะเทรดอยู่ประมาณ3ทุ่มก็ลองมาเรียนลองมาฝึกเทรดกันได้เลยนะครับผมลองทักไปดูเนาะถ้าถูกใจยังไงค่อยสมัครเรียนเข้ามานะครับผมโอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ